ผมมันเป็นคนชอบพูดเวลาไลฟ์เวลาลงคนอย่างเงี้ยชอบเล่าครับแฟนคลับบอกว่าจัดทอล์กโชว์สิจัดทอล์กโชว์สิอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเค
เออ
อยากจัดทอล์กโชว์แต่ก็เป็นคนที่กลัวเล่าอย่างเดียวชั่วโมงกว่ามันจะน่าเบื่อครับก็เลยเป็นคอนเซปต์ว่าอยากพาทุกคนย้อนเวลากลับไป
เออ
พาทุกคนย้อนเวลากลับไปตั้งแต่วัยเด็กเลย
อืม
แล้วก็เหมือนมีช่วงนั้นมีกิจกรรมอะไรก็หยิบขึ้นมาโชว์มาพูด
เออ เออ
ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าผมจะหยิบกิจกรรมไหนในช่วงเวลาไหนขึ้นมาโชว์ตอนนี้ตรงนี้ก็จริงๆมีทั้ง
กี่
เล่ามีทั้งโชว์มีทั้งร้องมีทั้งการแสดงแน่นอน
โชว์ เฮ้ย ครบทุก part เลยนะเนี่ย
ตอนแรกก็มีแค่ talk เหมือนว่า ตอนแรกที่คุยกับเราเวลาเตรียมตัวน้อยมากโปรเจกต์นี้เราเวลาเตรียมตัวกันน้อยมากเพราะมีโปรเจกต์ใหญ่มันเยอะครับช่วงนี้แบบทำ pop-up ด้วยครับแล้วก็เหมือนเวลาเตรียมตัวอย่างเงี้ยแค่ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำที่
เออคุยกันเออเออ เออ เออ
organize อะไรเงี้ยตอนแรกก็กะว่าแค่ talk หยิบเอารูปเอาอะไรมาพูดคุยกันน่ารัก
เออ เออ
พอนั่งทำสคริปต์ไปกันเองแบบนั่งผมนั่งต้องเรียง bullet ตัวเองเลยผมก็รู้สึกว่า
เออ เออ
อันนี้ก็อยากเอามาโชว์ก็เติมหนึ่ง
เออ
ก็ทำไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็ช่วยอันนี้ก็
อัน นี้โชว์ก็ดีเนาะหยิบมาอีกหนึ่งก็แบบ
เออ เออ
บอกพี่เขาไปพี่ก็ได้ดีก็ จบสักทีรู้สึกว่าภูมิใจตัวเองที่จบได้มันยากมากแล้วก็จบแล้ว
เออ แล้วที่เส้นทางกว่าจะเราตอนนั้นเราก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรเงี้ย
ผมว่าผมโชคดีครับช่วงที่มันกำลังเข้าวงการเป็นช่วงโควิดโชคดีโชคร้าย
อืม
การว่าเรียนในช่วงนั้นมันหลายๆส่วนมันเรียนออนไลน์
อืม
ก็เลยแบบเรียนด้วยได้แล้วก็ทำงานด้วยได้เพราะบางทีก็สอบในกองบ้างเรียนในกองบ้าง
อืม
ก็ผ่านไปได้ครับ
แต่มันวิศวกรรมกับทางไอ้ที่งานที่เราทำอยู่คนละทางเลยนะมันสวนทางกัน
ใช่คนละสายแล้วครับ เรียกว่าใช้ความคิดคนละรูปแบบดีกว่า
อ่า
ครับ
logic คนละอย่าง
มีแบบใช้ logic คนละอย่างใช่ครับแต่แบบรู้สึกว่าช่วงแรกๆปรับตัวยากครับรู้สึกว่าเราถูกฝึกมาแบบนี้ปีหนึ่งปีสองถูกฝึกด้วยการคิดแบบนี้ครับพอเป็นนักแสดงวิธีการคิดเราต้องปรับใหม่
อืม อืม อืม
ปรับใหม่ปรับใหม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับเหตุผลบางอย่างก็อาจจะไม่มีบ้างในสายงานนี้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอทำมาสัก2-3
อืม
ปีก็เริ่ม blend กันเข้ากันได้
ฟอร์ดเรียนจบสาขาอะไรลูก
เรียนจบวิศวกรรมไฟฟ้าครับ
อ่าฮะ
ใช่
คิดว่าต่อไปอนาคตมันอาจจะได้ใช้ไหมไปสำหรับวิศวที่เราเรียนมา
รู้สึกว่าได้ใช้รู้สึกว่าไฟฟ้าเป็นอะไรที่มันไม่หายไปจากโลกครับ
อืม
ทุกที่มีไฟฟ้าตรงนี้ก็มีไฟฟ้า
อืม
ในโลกเราไฟฟ้าไม่หายไปไหนใช่รู้สึกว่าตอนเลือกเรียนสาขาไฟฟ้าก็รู้สึกว่าเป็นสาขาที่มันจะอยู่กับเราไปอีกนาน
อืม อืม
ครับซึ่งสาขาที่ผมเรียนเป็นไฟฟ้าอุตสาหกรรมและพลังงานมันเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
พลังงานทดแทนพวกพลังงานสะอาดต่างๆซึ่ง เป็นตอนที่เลือกก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญรู้สึกว่ามันสิ่งที่ช่วยโลกได้คือพลังงานสะอาดมันทำให้โลกเราสะอาดขึ้นมลภาวะมันลดลง
อืม มันยากลำบากขนาดไหนฟอร์ดกว่าจะได้ปริญญาใบนี้มาสำหรับฟอร์ด
ที่จริงผมว่าถ้าเรียนเฉยๆไม่เท่าไหร่ถ้าแค่เรียนนะครับมันได้ผมรู้สึกว่ายัง stable แล้วก็ไปได้แต่พอเรียนด้วยทำกิจกรรมด้วยแล้วก็พอ part เริ่มเข้าปี2ผมเริ่มเข้ามาวงการบันเทิงเนี่ย
อ่า
มันเริ่มแบ่งเวลายากครับเพราะว่าฝั่งนู้นก็หนักฝั่งนี้ก็หนักอะไรเงี้ยหนักทั้งคู่มันเลย ผมจะ drop ไปหนึ่งก็เลยจบช้ามาเทอมหนึ่งครับ
อ่าเอามีช่วงเว้นวรรคด้วยที่เรียนเออ
ใช่เพราะว่า ถ้าไม่ drop เนี่ยกลัวว่ามันจะฉุดลงไปอีกก็เลยว่าโอเค drop เอาเท่าที่ไหวดีกว่าแล้วก็ ไม่อยากติดศูนย์ไม่อยากกลับไปแก้นะขอ drop ไปก่อนแล้วก็อ่ะเดี๋ยวกลับมาเรียนใหม่ซึ่งก็กลับมาอีกหนึ่งเทอมก็จบพอดี
เออเสียดายไหมไม่ได้จบพร้อมๆเพื่อน
เออจริงก็เสียดายถือว่าไม่ได้แบบรับปริญญาพร้อมเพื่อนแล้วก็ไม่ถ่ายรูปพร้อมเพื่อนครับแต่ก็แอบปีที่แล้วก็แอบเอาชุดคุยไปถ่ายกับเพื่อนมาก่อนแล้วหนึ่งรอบครับแต่ว่าปีนี้ก็เพื่อนก็มาหา
เออ เออปีนี้เพื่อนเข้ามา congrats กับเราแล้วล่ะ
เรียบร้อยครับแอบไปที่มอแป๊บหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เข้ารับจริงครับปีนี้ใช่
อ่าฮะ อืม มองในอนาคตในการทำงานในวงการบันเทิงไปยังไงฮะฟอร์ดหลังจากที่เรียนจบแล้วจะลุยเต็มที่เลยไหมหรือจะยังไง
เต็มที่ครับคิดว่าเต็มที่เพราะว่าหนึ่งอย่างที่ผมตอนนั้นความฝันในหนึ่งอย่างคืออยากเป็นนักบินด้วยคิดว่าช่วงนี้ถ้ามีช่วงว่างๆแบบ ถ้าอายุยังไม่อุ๊ยเกินแล้วนี่นา
เอาไม่แน่ไม่แน่
เขาว่าแค่25หรือเปล่าเหมือนจะ25คือกะว่าอยากไปลองสอบนักบินดูครับ
อ๋อเหรอ
เผื่อแบบเก็บไว้อะไรเงี้ยไปเรียนเอาใบ cert เก็บไว้อะไรเงี้ยเผื่อแบบอนาคตจะได้ขับเครื่องบิน
อืม อืม
ถ้าว่างแต่ตอนนี้ยังไม่ว่าง
อันแต่การทำงานในวงการบันเทิงต่อไปสำหรับบอร์ดที่วางไว้ที่แผนไว้
ครับผมว่ารู้สึกว่าผมยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำครับ
อืม
ใน part การแสดงก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่ยังไม่ได้เคยได้เล่นครับ
อืม
ยังมีอีกหลายทีมที่ยังไม่เคยได้ร่วมงานครับส่วนใน part ศิลปินใน part เพลงก็ยังไม่เคยได้ลงกันอย่างเต็มตัวทีปีนี้รู้สึกว่าเดี๋ยว ถ้าสำเร็จอยากจะออกซิงเกิลเดบิวต์สักหนึ่งซิงเกิล
อ๋อนี่ตั้งใจทำเพลง
ใช่ใช่ตั้งใจจะทำเพลงสักหนึ่งเพลงครับ
อ่า นี่คือ part ของการเส้นทางในวงการบันเทิงที่จะเดิน
ใช่
step ต่อไปแต่ part ที่เราเรียนจบมาแล้วเราคิดว่าเราจะมาใช้ไหมจะมาเปิดธุรกิจจะมาทำธุรกิจหรืออะไรไหม
คิดว่าไม่ครับเพราะจริงๆตอนที่เรียนวิศวะก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับวิศวะขนาดนั้นครับ
เออ
คืออาชีพที่วาดไว้ตอนนั้นคือไม่นักบินก็เป็น sales engineer
อืม
ก็เป็นอาชีพที่ใช้การ
นี่เออใช่
communicate อยู่ดีครับการสื่อสารการติดต่อลูกค้าอยู่ดีครับเป็นรู้สึกว่าเป็นคนอยากทำงานด้านหน้ามากกว่าด้านหลังอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่เออ อืม ครอบครัวว่าไงบ้างคุณพ่อคุณแม่ฟอร์ด
จริงๆ ที่บ้านผมเขา น่าจะภูมิใจครับจริงๆเขาไม่ได้บงการอะไรกับผมครับเขาปล่อยให้ผมได้ใช้ชีวิตของตัวเองครับตั้งแต่เลือกคณะ
อ่า อืม อืม
เลือกงานเลือกการกระทำอะไรต่างๆเขาให้ผมได้ทำแล้วก็ได้ทำตามใจหมดเลย
อืม วันที่เราบอกเขาว่าเราเรียนจบแล้วเขาบอกเราว่าไง
จริงๆเหมือนเป็นช่วงที่ทุกคนก็ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าผมทำว่าผมยังไงก็ทำได้เหมือนที่บ้านเริ่มชินแล้วรู้ว่าถ้าผมจะทำอะไรจะผมจะทำได้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรครับก็จนวันนี้เขาก็น่าจะดีใจครับทั้งใน
รับรู้อยู่แล้ว
part การทำงานแล้วก็เรื่องเรียนจบด้วย
อ่า ให้ของขวัญอะไรตัวเองบ้างฟอร์ด
โอ้จริงๆให้ของขวัญตัวเองมาตลอดครับ ให้จนพอได้แล้ว
อ้าวเราต้องบอกตัวเองอย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ก็ให้อยู่ครับรู้สึกว่า ของขวัญเรียนจบอาจจะเปลี่ยนรถนิดหน่อยครับใช่รู้สึกว่ารถที่ใช้อยู่มันเป็นรถเตี้ยเนาะทุกคนเคยเห็นครับรู้สึกว่าเราเป็นคนใช้รถไม่ดูแลเท่าไหร่
อืม อ่า อ่า
รถเตี้ยจะไม่เหมาะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นรถสูงขึ้นมาหน่อย
อ่า
ให้มันใช้งานคล่องขึ้นประมาณนี้ครับ
แล้วที่
ชิ้นใหญ่นิดนึงเป็นการแลกเปลี่ยนและเทรดกันไป
เออแล้วที่บ้านล่ะให้ของขวัญอะไรฟอร์ด
ที่บ้านยังไม่ให้ครับเดี๋ยววันนี้น่าจะเจอแหละ
ทวงไหมทวงไหมทวงไหมทวง
ไม่ทวงไม่เป็นไรจริงไม่จริงไม่ได้อยากได้อะไรจาก
อืม
ที่บ้านครับอยากให้เขามาหาแล้วก็มีความสุขแล้วเราซะมากกว่าที่อยากจะให้เขาครับจริงๆเขาดูแลเรามาตลอดถือว่า
อืม
ก็เขาสร้างบ้านกันก็ช่วยสมทบทุนเขาสร้างบ้านกันไปสร้างบ้านกันใหม่ก็ช่วยสมทบทุนแบบคอย
อ่า
support เสมอครับจริงๆ ใช้คำว่าไม่ค่อยได้ ช่วยกันเท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ที่บ้านต้องการความช่วยเหลือผมพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ support ทุกอย่างครับ
ฟอร์ดก็เป็นคน support มาที่บ้านมาตลอดอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ใช่ก็ คือเหมือนว่าผมไม่ได้ให้ตังค์ที่บ้านเป็นเดือนๆแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเขาอยากได้ความช่วยเหลือเขาโทรมาผมพร้อมที่จะช่วยเสมอ
อืม แย่เลยเออ
รอบนี้โซเอาด้วยขอบคุณทุกคนมากเลยครับขอบคุณมากๆรอบนี้ตั้งใจว่าอยากให้ทุกคนได้มาเจอกันในราคาที่ไม่แพงมากมีทั้งบัตรราคาถูกมาก555
อ่า อืม
บาทครับแล้วก็เป็นบัตรฟรีด้วย
อืม อืม
ทั้งสองราคาเลยอยากให้แฟนคลับที่มีโอกาสแล้วก็ทั้งคนที่มีกำลังอยากจะมาหาและคนที่ไม่มีกำลังได้มีโอกาสได้มาหากัน
ข้างล่างมีแฟนคลับมาจัดโปรเจกต์เขาเยอะแยะเลย
ใช่ครับ
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับแต่ละตลอดระยะเวลาเส้นทางที่เขาเดินทางมากับเราเนอะหลายปีแล้ว
ที่จริง โปรเจกต์น่ารักแล้วก็สวยทุกปีเมื่อกี้แอบเห็นแล้วครับเห็นพี่พี่ลงกันแบบมันภูมิใจมากๆแล้วก็ ทุกครั้งที่มีโปรเจกต์ก็รู้สึกว่าเราโชคดีจังที่มีแฟนคลับคอย support เสมออะไรเงี้ย มันทำให้เราจัดงานทุกครั้งอย่างเงี้ยเราจริงผมไม่เคยหวังกำไรเลยครับงานตั้งแต่งานวันเกิดจนวันเนี้ย
อ่าใช่
ก็บอกพี่ออกกันได้ตลอดว่า ผมมีงบทั้งหมดเท่านี้พี่ทำให้มันเต็มงบก็ได้ครับผมไม่ได้หวังกำไรจากงานนี้อะไรเงี้ยอยากให้เขาได้มากัน
อ่า อืม
ใช่แต่สุดท้ายบางทีมันก็เกินงบ
อืม
กลายว่า โปรเจกต์ที่เขาทำให้หรือว่าเงินที่เขาให้มาก็เป็นเงินที่จะมา support งานผมอีกที
อ่า
ก็รู้สึกว่าขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากครับที่ support
อยากบอกอะไรเขาอีกไหมฮะกับการเดินทางที่มากับอยู่กับฟอร์ดมาตลอดเวลาตลอด4-5 ปีที่ผ่านมา
อยากบอกว่าขอบคุณมากๆครับผมเรียนจบวันนี้ได้จริงๆก็ ช่วงที่ผมเรียนทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่บ้างเป็นช่วงที่ยังอยู่ในวงการเล็กๆเริ่มเข้ามาแล้วทุกคนน่าจะเห็นว่าต้องไปเรียนไปมช่วงทำโปรเจกต์ส่งทุกคนก็ให้กำลังใจตลอดครับจนถึงเรียนจบมาแล้วทุกคนยังอยู่กับผมเสมอจนวันนี้น่าจะ
อืม
2-3 ปีแล้วที่อยู่กันมาตั้งแต่ Love in the Air ครับก็ทุกคนยังไม่ไปไหนแล้วก็ยัง support อยู่เสมอ ก็ประมาณนี้ปีนี้ถ้ามีโอกาสจะทำอะไรให้ได้ก็อยากจะทำให้ดีๆกว่านี้ครับ